ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็ว่างจากการขุดมัน ก็ <laughs> มาหาเครื่องมือครับผม หาเครื่องมือไปช่วยปลูกมัน ก็นะฮะ <laughs> ฟอร์ด เกียร์นี้เข้าหรือยัง เกียร์นี้ถอยหลังเข้าหรือยัง ก็ได้ฤกษ์นะครับ 9 โมง 9 นาที <laughs> จะพาแม่ <laughs> ย่านางกันนี้กลับบ้าน ไปช่วยทำไร่มันครับผม <laughs> เพราะว่ามันก็พอได้ผลผลิตดี เราก็เลยต้องหาเครื่องมือช่วยครับผม ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละชิ้นครับผม เพราะว่า <coughs> เราทำแต่นา เราไม่มีเครื่องมือ พอเราไม่มีเครื่องมือเราก็ยากลำบาก ครับ <laughs> ต้องหาผู้ช่วยอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่า <laughs> งานมัน ถ้าไม่มีผู้ช่วยก็จะลำบากอยู่ครับผม เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเราทำก็เป็นแบบว่าใช้แต่แรงงานคนครับผม ไม่ว่าจะเป็นขุดเป็นอะไรเงี้ย แบกขึ้นรถ เดี๋ยวต่อไปก็ถ้ามีคันนี้ก็อาจจะมีปุ้งกี๋ยก อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นครับผม แล้วโอกาสที่เราจะทำจำนวนเยอะไร่ขึ้น ก็จะมีครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องมือไม่มีผู้ช่วยมันก็ยากอยู่ครับ ก็ <coughs> สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เป็นรถมือสอง ครับผม ก็เราก็ไปดูกันหลายๆที่ครับผม แต่ว่าก็ มาถูกใจคันนี้ ราคาก็ไม่แพงนัก ครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้นะครับผม
เปล่า
ก็รอบนี้ก็จะ จริงๆเขามีผาน7ด้วยนะครับ แต่ว่า เขาก็จะไม่ได้ให้เราไป คือเขาจะขายนะครับ ครับผม วันนี้ก็จะได้เป็นผาน3ไปครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าประมาณหนึ่ง
T5 รุ่น ตัวนั้นไม่ต้องเข้าเกียร์
เนาะ
ตัวนั้นจะอยู่นี่รุ่นหนึ่งอ่ะ
ป้ามึงใส่นั่นน่ะใส่ตัวอะไรอะ
สโล
เออ
เนี่ยมันตอนนี้ต้องเอาขึ้นเลยเหรอ
ยกขึ้นได้ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันยังเหยียบคลัตช์ด้วยเปล่า
ขึ้นแล้ว
ก็
ตัวปั่น
<laughs> ยังขับไม่ค่อยชำนาญ <laughs> เมื่อกี้ออกตัวไม่ได้ <laughs> ก็เนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปใช่
ไม่ต้อง T5 ง่าย
เขาใส่ไม่เขาใส่สโลว์ไว้แล้วมันจะเร่งด้วย
ต้อง นั่นแหละต้องค่อยเป็นค่อยไปครับเพราะต้องเรียนรู้ครับเพราะว่าบางทีเราไม่ถนัดนะ
นี่ T5 ตัวนั้นไม่ต้องไปยุ่งเลยเข้าเกียร์ก็ออกได้เลย
อ่า อ่า
รุ่นหนึ่ง เข้าแต่เกียร์
เออ
รุ่นนั้นง่าย
ครับ
อันนี้ก็ปลูกเกียร์ไม่เหมือนกับรุ่นนั้นไง
ก็ใช่ไงนี่แหละเราต้องเรียนรู้ เพราะว่า
น้ำมันเนี่ยหยด
เดี๋ยวชุดนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ถ้าให้อ่อนหรืออะไรนะ ที่ตรงไหนนะข้ามทางรถไฟลำไอ ตรงไหนนะแกบอก ลำนาลายน่ะ
ตรงไหน
ไอชุดนี้ถ้าจะเอาให้ไวอะนะ
แต่พวงมาลัยมันนิ่ม
นิ่มนี้ใช่ไหม
นิ่มเบา
อ๋อเห็นไหม
เบา
คนนี้บอกว่าเบาคนนู้นบอกว่าหนัก นี่แหละก็ความถนัดแต่ละคนอาจจะต่างกัน
คือว่าลมมันดันแล้วไง
นั่นแหละ ก็เราอาจจะไม่ค่อยชำนาญเรื่องฟอร์ดเท่าไหร่นะครับพอดีวันก่อนนี้ก็เลยต้องตามคนที่เขาพอจะเป็นรถมาช่วยกันดูหน่อย
แต่ที่ขับไม่ได้ขับรุ่นนี้นะผมมีแต่รุ่นใหญ่ๆ
รอรุ่นใหญ่
รุ่นนั้นง่ายไง
เออใช่ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่า
นี่มาขับได้
อันนี้รุ่นเล็กเขาเรียกว่ารุ่นเล็กนะทีหนึ่งเนี่ย
ใช่รุ่นเล็ก
รุ่นแรก แต่ก็โอ้ยแค่นี้เราก็เหลือเฟือแล้วใช่
ถ้า เกียร์ก็ง่ายกว่านี้
แต่นี้เราก็เหลือเฟือแล้ว
ไอ้ กระปุกนั้นไม่ต้องไปยุ่งเลยเหยียบคลัตช์กับเขาเกียร์หนึ่งไปได้เลย
เออนั่นแหละ ก็นี่แหละเรา
ตัวนั้นมันสำหรับสโลว์เฉยๆน่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้ตาพรแกสอนเกียร์นู่นนี่นั่นทุกอย่างเพราะบางที แกมาวันนั้นโอ้โหแกเหยียบพุ่งเลยนะเหยียบ หน้าอย่างนี้เลยนะแกบอกรถมันใช้ได้อยู่ ไอ้อย่างอื่นนี่เล็กๆน้อยๆก็นั่นไปยางก็ใช้ได้สักปีนึงอยู่แกบอก ปีนึงค่อยเปลี่ยน หาตังค์ก่อน ก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปเรางบน้อย ได้ทีละหน่อย
รุ่นนี้มันเป็นรุ่นเล็กรุ่นนั้นนะครับ
อันนี้เป็นทีหนึ่งไง
แล้วของตะเกียก็ดีนิ่ม
มีเวทมีนั่นถ่วงให้ด้วยมันก็ถือว่านั่นอยู่ บางอันไม่มีนะบางอันใส่ขอบเล็กไว้ให้ด้วยเวลาไปซื้อน่ะ ยางก็ คือไม่เป็นไรสภาพนี้เรารับได้นะขอให้เครื่องมันดีเพราะว่าไปดูบางอันนะยางดีนะแต่ว่าเครื่องโอ้โหสลับกันอะ บางทีนะเสียงเครื่องพอเข้าเกียร์หอนก็มีบางอันนั่นแหละ
ใช่
ก็ <laughs> นี่ละอาจจะรถ ไม่ได้ใหม่อะไรนะครับแต่ว่าเอาไปใช้งาน เรื่องความคงทนก็คงพอได้นะครับผม เรามือใหม่ด้วย <laughs> ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ครับ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับผมอันนี้ก็คือผลจากงาน ครับ ก็ต่อไปก็จะไปลุยลานมัน ไล่มันเพิ่มเติมอีกครับผม เพราะว่าถ้าเรามีเครื่องมือแล้ว ก็น่าจะมีโอกาสได้ทำจำนวนเพิ่มขึ้นอีกครับผมเพราะว่า มันที่ทำมาเราก็ประสบผลสำเร็จระดับหนึ่ง ก็ถือว่าพอได้ตังค์กันนะครับผม ครับ ก็นี่นะฮะคนขับต่อไปนี่คือคนนี้นะครับ <laughs> เผื่อมีโอกาสได้ รับจ้างอะไรเงี้ย นอกจากว่างงานของเรา ก็ต้องหาคนขับช่วยครับผม
ก็จะไปจับมันนะ
นั่นแหละไม่จับไม่ได้เดก็เดี๋ยวมันจะต้องมีรับจ้างกันอีก
อืม
ฝามันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ หรอก เพราะว่าไปดูหลายคันแล้วบางอันก็เยอะบางอันก็เกียร์หอน นั่นแหละ ไม่โดนใจมีคันนี้แหละสภาพยางอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเครื่องอะไรเงี้ย แล้วเวลากระตุกออกเกียร์
30,000พอดองเปลี่ยนยาง
นั่นแหละ เราก็รู้อยู่แล้ว
ยางแท้นะ
ครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมวิดีโอของเราครับผมสำหรับวันนี้ท่านที่จองต้นพันธุ์ไว้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับผม ก็มีโอกาสก็จะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะ เมื่อก่อนไม่ใช่ว่ามีได้รุ่นผู้ใหญ่นะครับ มันน่ะ